เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับตู้ที่หลายคนรอคอยก็ประกาศอัปเดตกันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับตู้ตัวละครยูตะที่มีประกาศอัปเดตในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับก็หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ก็น่าจะอัปเดตเสร็จประมาณบ่าย 3 ของวันนี้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงหรือว่าไปทำการสุ่มตัวละครยูตะเดี๋ยวเรามาพูดถึง tier list ตัวละครต้อนรับยูตะกันหน่อยละกันครับว่าตัวละครยูตะที่เป็นตัว Limited Edition ตัวนี้ครับควรอยู่กับทีมอะไรบ้าง และที่สำคัญระหว่างที่เราสุ่มยูตะครับตู้เมงูมิก็ยังคงอยู่สำหรับใครที่อยากจะ reroll ID ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เพื่อนมีระยะเวลาการตัดสินใจอีกประมาณ 5 วันเท่านั้น เดี๋ยววันนี้นะครับไปดู tier list ในส่วนของตัวละครกันหน่อยละกันครับว่าถ้าเราจะหาทีมมาเล่นกับยูตะเนี่ยมีทีมไหนที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปพูดถึงทีมที่จะมาเล่นกับตัวละครยูตะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงประกาศการอัปเดตของตัวเกมกันหน่อยละกันครับสำหรับการประกาศอัปเดตของตัวเกม Jujutsu Kaisen นะครับใน part ที่เป็นมหาวิทยาลัยผนึกมาร Zero The Movie part ที่2นะครับในรอบนี้เนี่ยจะมีตัวละครระดับ SSR เนี่ยมาทั้งหมด 2 ตัวละคร ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวละครยูตะที่เป็นตัวละคร Limited Edition นะครับพร้อมกับตัวละครเกโทที่มีการอัปเดตมาพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้ง2ตัวละครเนี่ยมีบทบาทที่แตกต่างกันครับตัวหนึ่งเป็นตัวที่top tier ครบเครื่องทุกอย่างกับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ใช้งานได้มีหรือว่าไม่มีก็ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวของเกโทเนี่ยจะเด้งเข้ามาในรูปแบบของตู้ถาวรนั่นเองนะครับแต่ตัวละครยูตะเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวละครที่เป็นตัว limited เท่านั้นจะมีการมาแค่ rerun นะครับในอนาคตซึ่งตอนนี้ Japan ยังไม่มีการ rerun นั่นเองโอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปทำการพูดถึงข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลกันหน่อยที่เราจะเอามาใช้ใน part นี้นะครับก็ในส่วนของ Data Sheet นะครับก็จะเป็นการจัดข้อมูลโดยคุณกิโยปงนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ Data Sheet ตรงนี้ครับผมจะทำการวางไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อสามารถไปดูข้อมูลประกอบเพิ่มเติมได้ เพราะว่าในส่วนของ Data Sheet เนี่ยก็จะมีการจัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Tier List Memory นะครับ Tier List ตัวละคร การ Reroll ID การจัดทีมนะครับแล้วก็การลำดับการอัพหรือว่าการ buff ของต่างๆของแต่ละตัวละครนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูตรงข้อมูลส่วนนี้ประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับสำหรับข้อมูลที่เราจะมาพูดถึงนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาพูดถึง Tier List การ Reroll ID กันหน่อยละกันครับสำหรับการ Reroll ID ในส่วนของตัวเกม Jujutsu Kaisen นะครับถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นใหม่หรือว่าจะอัปเดตใหม่นะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะทำการแจกเพชรอยู่ที่ประมาณ 15,000 เพชรนะครับซึ่ง 15,000 เพชรเนี่ยเพื่อนๆจะทำการสุ่มได้อยู่ที่ประมาณ 50 ครั้งหรืออาจจะมากกว่านะครับอันนี้คือในส่วนของการเริ่มต้นเนาะซึ่งในส่วนนี้ครับตู้ที่ยังคงอยู่นะครับก็ตู้เมงูมิเนี่ยจะเหลือเวลาอยู่ที่ประมาณ 4 วันนะครับแล้วก็ตู้ตัวละครยูตะจะอยู่อีกประมาณ 2 สัปดาห์สำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของตัวละครเมงูมิซึ่งมันเป็นตัวที่สามารถเล่นคู่กับทีมยูตะได้และก็สามารถเล่นคู่กับทีมอื่นๆในอนาคตเพื่อนๆก็สามารถรีสุ่มตู้เมงูมิไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าทุกการสุ่มครั้งแรกเนี่ยมันจะเหมือนการันตีออกระดับ SSR 1 อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาจจะเป็นการ์ดความทรงจำเมื่อได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ค่อยไปทำการสุ่มตู้ตัวละครอื่นต่อนะครับเช่นยูตะนั่นเองต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวละครระดับ SR ที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจารย์ใหญ่ยากะหรือแม้กระทั่งนานามิที่เป็นระดับ SR ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทุกการสุ่มแต่ละตู้ครับคุณมีโอกาสออกระดับ SR อยู่แล้วเพราะว่าตัวระบบเนี่ยจะทำการการันตีการ์ดระดับ SR ให้กับเพื่อนๆเนี่ย1ใบทุกการสุ่ม 10 ครั้งซึ่งมันมีโอกาสมากกว่า 1 ใบแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาจจะเป็นการ์ดความทรงจำนั่นเองซึ่งผมจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้โฟกัสกับตัวละครไปก่อนนะครับแล้วก็ใบการันตีเลือกตัวละครระดับ SR ที่ทุกเกมจะทำการแจกนะครับจะทำการสุ่มได้แค่ในส่วนของตัวละครเริ่มต้นเท่านั้นไม่สามารถสุ่มหาตัวละครยูตะหรือแม้กระทั่งเมงูมิร่างกลางอาณาเขตที่ไม่สมบูรณ์นะฮะต้องเข้าใจกันในส่วนนี้ด้วยส่วนตัวละครอื่นๆที่อยากจะแนะนำครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจารย์โกโจหรือแม้กระทั่งตัวละครโนบาระทั้งสองตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งและก็มีบทบาทที่แตกต่างกันสำหรับอาจารย์โกโจฟ้านะครับก็จะเป็นตัวละครที่ตีหมู่ได้ค่อนข้างดีเขาอยู่กับเราประมาณ7 turn นะครับซึ่งเราสามารถทำ loop ulti ได้ประมาณ2รอบนะครับใน7 turn ก็จะทำให้การเคลียร์มอนหมู่ได้ดีนะครับมอนที่แพ้ทางธาตุสีฟ้าโดยตรงเนี่ยจะเคลียร์ได้ค่อนข้างง่ายซึ่งตัวละครอาจารย์โกโจครับก็อยู่ใน tier ที่แบบ Double S เลยนั่นเองนะครับก็ถือว่า tier ค่อนข้างสูงส่วนตัวละครโนบาระครับเป็นตัวละครที่มี skill ตีหมู่ก็จริงครับแต่หลักๆแล้วเขาจะใช้ในส่วนของ ultimate เพื่อตีเดี่ยวซะมากกว่าเด่นกับการตีบอสนะครับใครที่แบบว่าอยากจะทำ damage บอสแรงๆหรือว่าทำ damage สูงๆในช่วงเริ่มต้นเนี่ยตัวละครโนบาระก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆซึ่ง ID ปัจจุบันของผมนะครับยังไม่มีตัวละครโนบาระผมคาดว่ามีโอกาสออกจากตู้ตัวละครยูตะเพราะว่าผมดองเพชรไว้สุ่มกับตู้ตัวละครยูตะนี่พอสมควรเลยนะครับก็ประมาณ 30,000นะครับเดี๋ยวเราลองหาเพชรเพิ่มให้ถึงประมาณ 40,000 กับกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วมาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวละครยูตะก่อนการันตีหรือเปล่าและมีโอกาสได้ตัวละครระดับ SSR ตัวอื่นหรือไม่ครับถ้าได้โนบาระมาก็ถือว่าทีมที่ผมใช้นะครับการทำ damage หมู่เนี่ยมันก็จะครบเครื่องมากๆแล้วก็ทำ damage เดี่ยวกับบอสเนี่ยก็จะดีที่สุดนะฮะส่วนตัวละครอื่นๆครับก็จะอยู่ใน tier ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถดู tier list ประกอบการตัดสินใจได้เหมือนกันและนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของ memory ที่ควรหานะเพราะว่า memory แต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันแต่ถ้าเป็น memory ที่ได้รับความนิยมนะครับที่ rare และหายากมากก็จะเป็น memory ของอาจารย์โกโจครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่ม damage สายเวทเนี่ย 80% 1 turn เลยนะฮะก็ถือว่าจะทำให้ damage ของอาจารย์โกโจหรือแม้กระทั่งโนบาระเมงูมิหรือแม้กระทั่งยูตะเนี่ยทำ damage ได้แรงมากๆเลยนะฮะส่วน memory อื่นๆครับก็จะเป็น memory ที่ได้จากกิจกรรมบ้างแล้วก็ memory ที่เป็นระดับ SR เนี่ยก็สามารถใช้แก้ขัดไปก่อนได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าในส่วนของข้อมูล memory เนี่ยบางอันมันก็สามารถหาอันอื่นแก้ไขไปก่อนได้นะแล้วแต่การจัดทีมของเพื่อนๆนั่นเองอย่างต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทีมแนะนำกันหน่อยละกันครับสำหรับทีมแนะนำใน Data Sheet นะครับก็มีหลากหลายทีมมากๆไม่ว่าจะเป็น ทีมหน้า patch ปัจจุบันแล้วก็ทีมในอนาคตในเซิร์ฟเวอร์ของ Japan นะครับว่าจะมีการใส่ทีมแบบไหนบ้าง ถ้าให้พูดถึงทีมที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะมีทีมที่เป็นdamage 10 ล้านนะครับที่เราสามารถทำได้แต่เราต้องรอในส่วนของอาจารย์โกโจร่างนักเรียนใส่ก่อน แต่ในส่วนนี้ครับเราสามารถหาตัว damage หรือว่า support ที่เรามีณปัจจุบันนี้ใส่ชดเชยไปได้ครับก็อาจจะสลับเป็นอาจารย์โกโจร่างปัจจุบันนะครับหรือแม้กระทั่งยูตะใส่เข้าไปส่วนเกโทนะครับถ้าใครไม่ได้สุ่มนะครับก็เอาตัวนานามินะครับหรือว่าโมโมะใส่ไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่านี่จะช่วยทำให้แบบ buff damage แรงขึ้นนะครับแล้วก็ buff ทุก turn นะครับก็จะเป็น combo คู่นะครับก็คืออาจารย์ยายากานานามิแล้วก็ยูกินะครับอันนี้ก็จะเป็น buff ทั้งหมดเลยแล้วก็ damage หนึ่งตัวจะเป็นอาจารย์โกโจก็ได้หรือว่าเป็นยูตะก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนทีมที่3นี่ก็จะเป็นอาจารย์โกโจ damage ulti 2รอบนะครับก็ใช้เป็นเหมือนเดิมครับก็คือจะเป็นอินุมากินะครับอันนี้ไว้ฟื้นฟูเกรดเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นทำให้เพื่อนร่วมทีมได้รับเกรด ulti 30% 2 turn เนาะอันนี้ก็ฟื้นฟูเกรดแล้วก็เอามาใส่กับอาจารย์ใหญ่ยากานะครับเอาไว้แบบ buff damage ให้แรงแล้วก็หา damage อีกสักตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ulti 2รอบเนาะแล้วก็ทีมยูตะโดยตรงเลยก็จะมีตัวอินุมากินะครับที่เป็นร่างระดับ SSR ซึ่งตัวเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่จะ buff เกราะแตกนะครับหลังๆแล้วเราจะเจอบอสที่ต้องเน้นเกราะแตกเพื่อจะทำให้เราทำ damage กับบอสได้แรงขึ้น แล้วก็ทุกครั้งที่บอสเกราะแตกเนี่ยบอสจะไม่โจมตีเราเป็นระยะเวลา3 turn นั่นเอง จะทำให้เราสามารถรีดได้นานแล้วก็ตัวละครอื่นๆในทีมเราเนี่ยก็จะไม่ตายได้ไวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอามาใช้ได้นะครับสำหรับใครมีแล้วก็ยังไม่ได้ปั้นก็ลองปั้นกันดูได้นะฮะแล้วก็มีตัวละครเมงุมินะครับแล้วก็อาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใหญ่คือแทบจะติดทุกทีมเลยก็ได้ว่าได้นะครับที่เหลือก็เป็นทีมพวก all around นะครับแล้วก็ทีมที่แบบไม่มีจริงๆก็จะมีทีมเซตนี้นะครับผม <laughs> ทีมยาจกเขาจัดให้เราด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมนั่นเองนะครับสำหรับ Data Sheet ใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางไว้ใต้คลิป แล้วก็ในส่วนของข้อมูลการอัปเกรดนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยใช้ทรัพยากรอะไรกันบ้างครับก็สามารถดูทรัพยากรตัวนี้ไว้ได้ แล้วก็ดองทรัพยากรรอได้นะครับสำหรับใครที่แบบสุ่มได้ยูตาแล้วอยากจะปั้นสุดๆเลยนี่ทรัพยากรก็จะมีประมาณนี้ในการอัปเกรด ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวเกมจะอัปเกรดถึงเกรด8นะครับส่วน 9 กับ 10เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะโอเคครับเพื่อนๆต่อมาครับก็จะเป็นแหล่งข้อมูลวิกิที่ผมใช้ประจำนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูล skill ของตัวละครกันหน่อยละกันครับในส่วนของตัวละครยูตะทุกคนทราบกันแล้วเพราะว่าผมเคยอธิบายข้อมูล skill ของยูตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับในรอบนี้ครับเราจะมาอธิบายข้อมูลของตัวละครเกโทกันหน่อยละกันครับที่เป็นระดับ SSR เหมือนกันที่จะมีการอัปเดตเข้ามาเพราะในเรื่องของรอบนี้ครับเกโทก็มีบทบาทเช่นเดียวกันนะครับผมก็สำหรับตัวละครเกโทครับก็อยู่ในทีมสีฟ้านะครับระดับ SSR damage กายภาพจะอยู่ที่ 236 หน่วย แล้วก็ damage สายเวทจะอยู่ที่ประมาณ 281 หน่วยนะครับสำหรับ skill แรกนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายของการโจมตีระยะประชิดกับศัตรูนะครับซึ่งสามารถเล่นคู่กับทีมเมงูมิได้นะครับเพราะว่าจะเป็นการทำ damage โดยตรงเนาะแล้วก็จะมีการเพิ่มอัตราการโจมตี critical เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เวลาโจมตีเนี่ยโอกาสติด cri เนี่ยค่อนข้างง่าย ยิ่งถ้าชนะทางเนี่ยการติด cri ก็จะค่อนข้างสูงมากๆครับส่วนทักษะที่2นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายระยะไกลอยู่ที่ประมาณ 11.5% แก่ศัตรูที่เลือก 3 ครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นการโจมตีโดยตรงเนาะ แล้วก็หากพลังงานคำสาปของตนเองอยู่ที่ประมาณ 30 หน่วยขึ้นไปเนี่ย ลดความเสียหายจาก skill นะครับผมจูจุสึนะครับ จูจุสึเนี่ยก็จะเป็น skill ไสยเวทนะครับของศัตรูลดลง 25% 3 turn ก็คือจะโดน damage เวทของศัตรูลดลงนะครับ แล้วก็หากพลังงานคำสาปของตนเองอยู่ที่ประมาณ 40 ขึ้นไปครับ เพิ่มความเสียหายจากไสยเวทของตัวเองนะครับที่ได้รับจากศัตรูที่เลือดลดลงเนี่ย 25% นะครับไอ้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบลด damage ที่ได้รับนั่นเองนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขอยู่ด้วยเนาะ ส่วน skill ทักษะที่3นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลแบบจูจุสึนะครับ 70%ให้กับศัตรูทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีหมู่โดยการโจมตีไสยเวทนะครับผม แล้วก็ยิ่งพลังงานคำสาปของตนเองสูงเท่าไหร่ครับ ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเท่านั้น อารมณ์ง่ายๆครับ คือเป็นตัวที่จะต้องเล่นกับพลังงานคำสาปนั่นเอง ยิ่งสูงยิ่งทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้น และในส่วนของ Ultimate Skill ครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายอยู่ที่ 200%ของการโจมตีแบบระยะไกลของจูจุสึแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ หรือว่าการโจมตีไสยเวท แล้วก็ถ้ายิ่งพลังงานสูงเท่าไหร่ครับ การโจมตีก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น พร้อมกับลดพลังงานคำสาปของตนเองเหลือศูนย์เมื่อใช้ทักษะขั้นสูงสุดนั่นเอง ก็อารมณ์ประมาณว่าเวลาเราโจมตีนะครับ เราก็จะต้องเสียในส่วนของพลังงานคำสาปของเราด้วย แล้วก็สร้าง damage คือตัวละครเขาในมุมมองของผมนะ อาจจะไม่ได้ตัวละครที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เงื่อนไขค่อนข้างเยอะ ถ้าให้เทียบกับตัวละครยูตะก็สามารถใช้ตัวยูตะได้ ส่วนใครที่อยากจะ หาตัวละครเกรดโทเก็บไว้ใน ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าจะมีการอัปเดตมาพร้อมๆกันใน The Movie นี้นี่เอง ส่วนทักษะอัตโนมัติครับก็จะเป็นการดูดซึมนะครับ เมื่อเอาชนะศัตรูนะครับจะทำการฟื้นฟูพลังงานคำสาปของตนเองเนี่ย10 หน่วย ยิ่งเอาชนะศัตรูได้พร้อมกันมากเท่าไหร่ครับการฟื้นฟูพลังงานคำสาปก็จะมากขึ้นเท่านั้น โดยที่จะไม่ทำการรวมวิญญาณคำสาปและศัตรูบางตัว ก็จะมีเงื่อนไขก็คือว่าถ้าฆ่าก็จะฟื้นฟูยิ่งฆ่าเยอะยิ่งฟื้นฟูเยอะทำให้เวลาเราจะ เลี้ยงในส่วนของพลังงานคำสาปให้กับ skill 1 2 3เนี่ยมันจะได้ค่อนข้างดียิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะสำหรับการตีมอนที่เป็นแบบจำนวนหลาย ๆ ตัวมากกว่ามอนเดี่ยวนะครับ ถ้าไปตีบอสเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจแต่ในส่วนของตัวผมนะก็เดี๋ยวต้องรอตัวละครเขาอัปเดตกันมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลองมาใช้งานอีกทีว่า ถ้าเราใช้งานเซตทีมนี้มันจะเหมาะ และมันจะ work มากแค่ไหนนั่นเองโอเคครับเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ tier list ตัวละครที่ควรมีไว้รอตัวละครยูตะอัปเดตเข้ามาในวันนี้ ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับผู้เล่นที่อยากจะ reroll ID หรือแม้กระทั่งผู้เล่น เก่าณปัจจุบันนะครับที่มีเพชรอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเกมนะฮะก็ยังคงมีการแจกตั๋วในการ login ต่อเนื่องอยู่นะครับผมแล้วก็มีการแจกตั๋วจากการที่เราแลกจากร้านค้า เราจะได้รับตั๋วอยู่ที่ประมาณ 20 ใบฟรีนะครับจากการ login 10 ใบ แล้วก็จากการกิจกรรมใหม่อีก 10 ใบเนี่ยก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวละครหน้าตู้หรือเปล่า ส่วนใครที่มีเพชรครับก็ขอให้ได้ตัวละครยูตะกันทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ